นี่ค่ะ ไฟล์เมื่อกี้นะคะ ที่มีคำวงเล็บว่าปรับนะคะ จะคืออันนี้ งานเนื้อในอ่ะดีไม่ดีไม่รู้แหละแต่เพิ่มมูลค่าได้หน้าปก เพื่อนอาจารย์สอนมา <laughs> อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนคิดเห็นกันยังไงนะแต่อาจารย์ก็ เออก็มันก็สวยจริงๆแหละมันก็ดึงดูดใจนะอาจารย์ก็เลยเรียนรู้ที่จะเพิ่มอีกไม่กี่นาทีนะคะในการทำหน้าปกขึ้นมานะคะแผนการจัดการเรียนรู้นะคะโดยอาจารย์เองนะคะอาจารย์ธิดารัตน์ ตันนิรัตน์นะคะ ก็มีรายละเอียดนะคะที่อาจารย์จะพามาดูนะคะในจุดนี้นะคะก็คือแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยเป็นคำที่ใช้ตั้งแต่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เกิดยัง ยังนะคะยังทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่ายังนะคะแต่แผนแต่พรบนี้นะคะก็ยังถูกใช้อยู่นะคะแล้วเราก็ทำให้มีคำ ใหม่ขึ้นมาเมื่อก่อนเขาจะเรียกคำว่าแผนการสอนซึ่งคำ keyword เนี้ยสามารถไปรับ ได้ในอินเทอร์เน็ตอยู่นะคะก็ยังเรียกแผนการสอนอยู่แต่ว่าถ้าเรียกชื่อจริงๆของเขาจะเรียกว่าแผนการจัดการเรียนรู้ ชื่อเล่นๆเรียกว่าแผนการสอน ไม่มีคนไหนชื่อเล่นแล้วยาวกว่าชื่อจริงนะนึกออกปะ บางคนเริ่มเถียงว่ามีตัวอย่างอื่นๆนะคะ เรียกยาก อยู่โรงเรียน
ขออนุญาตครับ
ก็จะบอกเอาแผนมาสอนมาดูที่
ใครเปิดไมค์ปิดไมค์หน่อยครับ
แต่ว่าไม่มีนะคะต้องเขียนว่าแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ทีนี้เนี่ย เราเวลาการทำนะคะเราก็ต้องเตรียมแผนนะคะจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบนะคะ ตลอดชีวิตการเรียนหนังสือมาเนี่ยอาจารย์ก็เชื่อว่าบางครั้งเราอาจจะเจอคุณครูบางคน ที่สอนไม่ได้ครบเนื้อหา บอกว่ามันมีกิจกรรมนู้นมีกิจกรรมนี้เข้ามาครูขอให้บทนี้ไปอ่านเอาเอง นึกทบทวนดูซิประถมมัธยมเรามีไหม บางคนบอกว่ามีบางคนบอกว่าไม่มี อาจารย์จะบอกว่าถ้าเราวางแผนอย่างเป็นระบบอะค่ะไม่ว่าจะมีกิจกรรมอื่นเข้ามาเราก็จะสามารถสอนให้ครบถ้วนได้หน้าที่ของคนเป็นครูเนาะเราก็ต้องสอนให้ครบตามที่ได้รับมอบหมายมาแล้วก็ให้บรรลุด้วยนะคะวัตถุประสงค์ นะคะบางครั้งอาจจะไม่สำเร็จก็ต้องปรับปรุงนะคะเพื่อให้ข้างหน้าเนี่ยสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อมา สำหรับบางคนที่เป็นโรคทิพย์แผนทิพย์ไม่ได้นะ เอออย่ามาทิปกับอาจารย์นะคะเออเกรดทิปเคยได้ยินไหม อยากลองไหมอ๋อไม่อยากนะคะทุกคนบอกไม่อยากค่ะสั่นหัวดิ๊ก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 นะคะแผนต้องเป็นลายลักษณ์อักษรนึกออกปะ เผื่อว่า เราไม่ได้จัดกิจกรรมครั้งนี้ไม่ได้สอนเองว่าง่ายๆนะคะ บุญไปหล่นทับที่เพื่อนเพื่อนมาดูแผนเราอะเพื่อนเขาจะได้ไปสอนเด็กได้นะคะตามที่เราเคยวางแผนไว้ แต่พอแผนทิปเพื่อนก็สอนทิปเลยนะคะเละเทะมอบหมายกิจกรรมอื่นหรือฟรี สอนเรียนมาตลอดชีวิตอาจารย์เจอค่าฟรีเยอะอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะช่วยได้นะคะ โดย ใช้อะไรใช้เป็นแนวทางในการการจัดการเรียนรู้นะคะให้บรรลุตามจุดมุ่งหมายที่หลักสูตรนะคะกำหนด นะคะรวมทั้งเป็นแนวทางในการที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วย สุดท้ายเลยจริงๆแล้วอ่ะ จุดของมันอะที่สำคัญในแผนนะคะก็คือให้มันมีจุดประสงค์ ครบทั้งสามด้าน นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมาให้ดูบางคนก็เริ่มเปิด เนื้อหาไปดูแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะคะก็คือ มีเรื่องของจุดประสงค์นะคะครบทั้งสามด้านด้านความรู้ จิตตพิสัยนะคะแล้วก็ทักษะพิสัย กิจกรรมการเรียนรู้มีสื่ออะไรบ้างที่ใช้ประกอบกิจกรรมการเรียนรู้และการวัดและการประเมินผลที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ เคยอีกเหมือนกันที่จุดประสงค์บอก X แต่คุณครูเขาไปวัดกอไก่ขอไข่อะค่ะ บ่นครูเขาไหมว่าครูเขาไหม เดี๋ยวสุดท้ายไปทำเอง ยึดไว้เลยค่ะว่าเราจะไม่เป็นอย่างนั้น นะคะเราจะไม่เป็นอย่างนั้น ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่าเขาทำกันยังไงบ้างนะคะก็เลยมีความหมายมาไว้ให้อีกครั้งหนึ่งว่าความหมายของแผนการจัดการเรียนรู้คืออะไรนะคะ ครู ที่สอนทำเองก็ได้หรือว่าแผนของครูคนอื่นก็ได้แต่เราต้องเป็นร่างทรงของเขานะ ระมัดระวังแผนการจัดการรู้กิจกรรมที่ อุปกรณ์นะคะโรงเรียนเราไม่พร้อมอ่ะแต่เราไปดึงแผนการเรียนรู้ของโรงเรียนที่เขามีความพร้อมสูงมาใช้แผนการจัดการเรียนรู้นั้นก็เหมือน ใช้ไม่ได้กับโรงเรียนของเราดังนั้นเนี่ยอาจารย์อยากจะบอกนักศึกษาว่าบางครั้งอะคุณครูพี่เลี้ยงเขาก็ไม่ทันเราหรอก เราไปดาวน์โหลดมาแล้วก็ส่งครูเขาเลยแต่คนที่รู้คือเราเองว่าเราทำอะไรลงไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยซึ่งอาจารย์จะสอนวิธีการค้นหาให้นะคะเพราะอาจารย์ก็ไม่นิยมให้ให้ทำเองทั้งหมดนะคะแต่ว่าให้ปรับให้มันเหมาะสมกับเรานะคะ ความสำคัญของแผนการจัดการเรียนรู้นะคะก็คือ ในเนี้ยเขาก็จะระบุมาให้ว่าแผนมันมีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ ทำให้เกิดความมั่นใจเชื่อมั่น อาจารย์จะพยายามสอนตรงตามเวลาที่ให้ ไม่ค่อยเกิน ไม่ค่อยขาดนะคะ เพราะว่าอาจารย์จะคำนวณเป็นช่วงเลยว่าตอนนี้ใช้กี่นาที ตอนนี้ใช้กี่นาที แล้วอาจารย์ก็จะเหลือบดูเวลานะคะว่า ถึงเวลานี้แล้วฉันยังไม่จบ แต่มีเนื้อหาสำคัญอยู่ตรงนี้ ฉันต้องคิดอยู่ในใจว่าฉันจะต้องบวกนี้เพิ่ม เดี๋ยวไปลดตรงนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มจนคุณครูอีกขั้นหนึ่งมายืนรออยู่หน้าห้อง แล้วก็คุณครูห้องที่เราต้องไปสอนต่อเด็กกำลังตีกันอยู่ในห้อง นะคะ ไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแผนเนาะ ทำให้เกิดความเชื่อมั่นความมั่นใจ เราก็ต้องคิดคำนวณมาแล้วนะคะ เราก็ดำเนินการตามนี้ให้ดีมากที่สุดนะคะ ตลอดจนบางครั้งเนี่ยเราไว้พิจารณาผลงานด้วยนะคะ ดังนั้นในอย่าคิดแค่แผนแค่นี้นะ คิดถึงว่าเราจะเรียนจบ ครูได้เนี่ย เราต้องมีเล่มบัณฑิตนิพนธ์ด้วยนึกออกไหม บัณฑิตนิพนธ์ก็คือวิจัยเชิงทดลองที่จะต้องมีแผนด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนก็เป็นตัวพิจารณาผลงานด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะมีรายละเอียดพวกนี้ออกมาว่า แผนเนี่ยมีความสำคัญนะคะ ต้องจัดทำก่อนที่จะสอนนะคะ ต่อมาผลดีนะคะ อาจารย์ก็รวบรวมไว้ให้นะคะ ก็จะคล้ายคลึงกับกับตัวเมื่อกี้นะคะ ที่อาจารย์ได้แจ้งไว้ก็คือมีการวางแผนที่ดีนะคะ แล้วก็เตรียมหลักการต่างๆไว้นะคะ ทำให้เกิดความสะดวกในการจัดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญที่เราเคยเจอว่าสอนได้ไม่ครบถ้วนตามหลักสูตร นักศึกษารุ่นนี้ต้องสอนให้ครบนะคะ ได้รับมอบหมายมาเนื้อหาเท่าไหร่เราต้องสอนให้ครบนะคะ ได้ทันเวลานะคะ เพราะว่าเราวางแผนไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมยืดหยุ่นไว้เรียบร้อยแล้ว อย่าจัดเนื้อหาให้เกินนะ ต้องจัดเนื้อหาให้น้อยกว่าเวลา เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะ จะมีเวลาบางส่วนที่หายไปกับการไหว้ครู กิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้มีประสบการณ์ของนักเรียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตลอดจนคุณครูต้องไปประชุมอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยต้องวางแผนให้ เหมาะสมนะคะ แล้วก็เผยแพร่เป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมีตัวอย่างแผนมาให้นะคะ เพราะว่ามีคุณครูเขาขออนุญาตไว้นะคะ แล้วก็นำมาเผยแพร่ให้พวกเราได้ดูกันนะคะ สรุปสุดท้ายก็คือ ก่อนที่จะไปเริ่มขั้นตอนในการทำแล้วนะเออแผนนะคะ ช่วยเป็นเครื่องมือในการจัดการสอนนะคะ ให้เกิดตามสภาพจริงให้มากที่สุด ดังนั้นเราต้องวิเคราะห์ข้อมูลจากโรงเรียนเรา ตอนนี้เราทำกิจกรรมมาคร่าวๆไปก่อน เราก็ไปดูที่โรงเรียนอีกทีนึงว่าขนาดนักเรียนเท่าไหร่นะคะ เราก็ค่อยมาใส่รายละเอียดเพิ่ม ให้มันมีเนื้อมาก่อนนะ ถ้าเราไปถึงโรงเรียนแล้วทำเลยอ่ะอาจจะทำไม่ทันนะคะ ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะ ก็ จะช่วยทำให้การสอนเนี่ยมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ มาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่า ขั้นตอนมีทั้งหมด อยู่กี่ขั้น หกขั้น นะคะหกขั้น เพราะฉะนั้นขั้นที่หนึ่งคำอธิบายรายวิชาเพิ่งเรียนการพัฒนาหลักสูตรมานะคะคำอธิบายรายวิชาจะอยู่ในหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนนะคะนักศึกษาอยู่โรงเรียนไหนให้ไปดูคำอธิบายรายวิชาของโรงเรียนนั้น พอดีหนูทำกับเพื่อนนะคะอาจารย์คะ อาจารย์ฟังได้แต่อาจารย์ไม่เข้าใจเพราะว่าเราไม่ได้สอนโรงเรียนเพื่อน เราต้องยึดตามคำอธิบายรายวิชาของโรงเรียนที่เราไปสอน เมื่อไหร่นักศึกษาเปลี่ยนโรงเรียนต่อให้มีแผนเดิมอยู่แล้วนักศึกษาก็ต้องเอาแผนเดิมไปเทียบกับคำอธิบายรายวิชาของโรงเรียนใหม่ที่นักศึกษาสอน เมื่อปรับเปลี่ยนคำอธิบายรายวิชา เราก็ต้องมาทบทวนแล้วก็แก้ไขในส่วนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะอันอื่นถ้ามันดีอยู่แล้วจะยึดอาจารย์โอเค แต่ไม่ใช่เอาแผนเอาคำอธิบายรายวิชาอื่นของโรงเรียนอื่นมาใช้ไม่ได้นะคะ พอได้คำอธิบายรายวิชามาแล้วเนี่ย มันจะเป็นข้อความยาวๆนะคะแล้วก็มีมาตรฐานอยู่ข้างล่าง ให้กำหนดหน่วยการเรียนรู้ นะคะแล้วก็รายละเอียดของหัวข้อของแผน ว่าเราจะทำกี่แผนมีหน่วยการเรียนรู้อะไรบ้าง วิธีที่อาจารย์ใช้จริงนะคะใช้จริงอาจารย์จะเอาคำอธิบายรายวิชามาหนึ่งแผ่น แล้วก็จากที่ถามคุณครูพี่เลี้ยงไว้ว่าหนังสือที่โรงเรียนใช้เล่มไหน อาจารย์ก็จะไปเอาหนังสือที่โรงเรียนในคำอธิบายรายวิชานั้นมาเปิดคู่กัน อาจารย์จะพลิกไปที่หน้าสารบัญ แล้วก็เอาคำอธิบายรายวิชามาเทียบ ว่าบทไหน เกินจากคำอธิบายรายวิชา ความจำเราอะดี แค่ช่วงหนึ่ง เขียนไว้กำกับไว้ข้างๆทั้งสองที่เลยก็ได้ทั้งในคำอธิบายรายวิชาที่เราจะเอาอันเนี้ยไว้หน้าแฟ้มที่แผนที่เราปริ้นเสร็จ นะคะเสร็จแล้วสารบัญหรืออะไรเงี้ยเราก็เขียนคู่กันว่าอันเครื่องหมายถูกคือตรง มีในคำอธิบายรายวิชาด้วยมีในสารบัญด้วยเพราะหนังสือที่ใช้ที่โรงเรียน อาจจะมีเนื้อหาเกินจากคำอธิบายรายวิชา นั่นคือถ้าเวลาไม่พอเราอาจจะไม่สอนบทนั้นได้ นะคะถ้าเราเล็งเห็นแล้วว่ามันไม่สำคัญมันมีอันอื่นที่เรียนอยู่แล้ว เราอาจจะข้ามอันนี้ได้เพราะว่าคำอธิบายรายวิชาไม่ได้กำหนดไว้ เช็คต่อมา คำอธิบายรายวิชามี แต่เอกสารในหนังสือไม่มี อันนี้ต้องทำเพิ่ม นะคะหรือหากิจกรรมมาเพิ่มโน้ตไว้ว่าคำอธิบายรายวิชามีหัวข้อนี้แต่ในหนังสือไม่มีไม่มีตรงไหนเลยที่มันเชื่อมโยงอันนี้คือเพิ่ม แต่ละโรงเรียนนะคะจะมีสอบนะคะแต่พอดีเราไปแค่สิบห้าคาบเนอะอาจจะพูดถึงแค่สิบห้าวันที่เราไปก่อน ส่วนใหญ่เขาจะให้เรามาหนึ่งหน่วยการเรียนรู้ มี pre-test post-test ถามคุณครูพี่เลี้ยงให้ชัดเจนว่าคุณครูคะ ให้หนูสอบเก็บคะแนนของหน่วยนี้ไว้ให้คุณครูเลยไหมคะ หรือว่าให้หนูออกข้อสอบแล้วส่งไว้ให้คุณครูดี เคลียร์กันให้ชัดๆเพราะว่าเนื้อหาที่เราไปสอนนะคะไม่ใช่เกรดทั้งหมดของนักเรียนเนาะ คุณครูคะคุณครูจะให้หน่วยนี้กี่กี่คะแนนนะคะหนูจะได้วางแผนในการเก็บคะแนนให้คุณครูช่วยพิจารณา นะคะพอดีหนู ออกตัวให้ต่ำๆลงหน่อยเดี๋ยวอย่าไปยกขางตัวเองว่ามั่นใจมากค่ะนะคะมันก็น่ารักไปอีกแบบนึงแต่ก็ต้องไปดูพี่เลี้ยงนะว่าพี่เลี้ยงเขาปลื้มไม่ปลื้มยังไงนะคะเพราะฉะนั้นก็เราก็เลยจะมาดูว่าเนื้อหาไหนเนี่ยหัวข้อไหนมันใช้เวลาเท่าไหร่ นะคะเราก็เขียนเขียนไล่ลงมานะคะเพื่อจะได้สอนได้ครบถ้วนนะคะของหน่วยการเรียนรู้ที่เราได้รับนะคะแล้วก็วัดผลให้ตรง ต่อมาพอรู้แล้วว่าหัวข้อมีอะไรใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ มาดูจุดประสงค์รายวิชานะคะ จุดประสงค์นะคะรายวิชานี้อะไรมาก มาตรฐานซึ่งอยู่ข้างล่างคำอธิบายแผน ขอโทษอยู่ข้างล่างคำอธิบายรายวิชา จะมีมาตรฐานรายวิชาอยู่ ให้เปิดที่ตัวนั้นนะคะแล้วก็นำมาเขียนจุดประสงค์การเรียนรู้ที่มีทั้งความรู้เจตคติทักษะพิสัยถ้าหัวเรื่องนั้นมันไปได้ สอนบาส บาสเกตบอลมสาม หัวเรื่องเรื่องของการชูทักษะทั้งนั้นเลย มาเป็นความรู้อย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะไม่เหมาะนะคะถ้ามันมาไม่ไหวก็ไม่ต้องให้มันมา แต่ถ้าหัวเรื่องบางหัวเรื่องเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่เลยจะสามารถเขียนจุดประสงค์การเรียนรู้ได้ทั้งความรู้ทักษะและก็เจตคติ นะคะ ครูค่ะหนูอ่ะเขียนไม่เป็นเลยอะค่ะ อาจารย์แนะนำว่าให้ไปดูแผน ของ หัวเรื่องเนี้ย ในอินเทอร์เน็ตว่าดาวน์โหลดมาหลายๆอันเลยแล้วก็มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ว่าเขามีอะไรกันมาบ้าง นะคะก็จะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆมันมีได้ แต่บางทีเราอ่านน้อยหรือเรายังประสบการณ์เราน้อยเราก็เลยวิเคราะห์ได้ไม่ครบถ้วนเท่าคุณครูที่เขามีประสบการณ์ที่เขาแชร์แผนไว้นะคะดังนั้นล่ะอย่าไปเพิ่งคิดว่าหัวเรื่องนี้จุดประสงค์การเรียนรู้หนูได้แค่ทักษะอย่างเดียวค่ะ นะคะลองไปดูตัวอย่างอื่นมาด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่อาจารย์แจ้งไว้ว่าให้มันครอบคลุมทั้ง ทุกอย่างจะดีที่สุดนะคะ แต่ถ้ามันไม่มี มันไม่ได้จริงๆค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะวิเคราะห์สาระการเรียนรู้ เป็นคนมีสาระไหมคะ ชอบไปดูดอกไม้ตรงวัดแล้วก็บอกว่าเรามีสาระ นะคะไม่อยากให้เครียดไม่อยากให้เครียดวิเคราะห์สาระการเรียนรู้นะคะพยายามเลือกให้สอดคล้องกับท้องถิ่นนะคะแล้วก็นำเทคโนโลยีมาใช้นะคะ การสอนแบบใหม่เขาจะให้เราเหมือนเป็นผู้ดูแลอำนวยความสะดวก ให้ผู้เรียนเขาจัดการเรียนรู้ได้ นะคะ แต่อย่าทิ้งเขาเนาะก็ต้องอยู่แล้วก็สนับสนุนเพื่อให้เป็นประโยชน์กับผู้เรียนมากที่สุดในการที่เขาจะขยายความรู้ได้ นะคะ ในเล่มหลักสูตรสถานศึกษาเช่นเดียวกันจะมีสาระการเรียนรู้ บางคนเริ่มเริ่มฟังอาจารย์ด้วยแล้วก็ไปเปิดเว็บด้วย ถ้าหนูแยกสมองได้ทำได้คล่องแล้วก็ทำได้ แต่ว่าถ้ายังไม่ค่อยคล่องฟังอาจารย์ก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเปิดดูว่า ดาวน์โหลดเล่มหลักสูตรสถานศึกษาของเรียนเรามาค้นหาคำว่าสาระการเรียนรู้อยู่ตรงไหน แล้วก็ไล่อ่านเอานะคะ ไม่ได้ให้ไปอ่านทั้งเล่ม อ่านเฉพาะกระบวนการ ชีวิตเนี้ยที่จะสอนให้ผู้เรียนบรรลุวัตถุประสงค์ได้หรือไม่ได้เนี่ย มันอยู่ที่ข้อสี่ค่ะ จะต้องจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ควบคุมห้องให้อยู่ ครูเชื่อว่า นักศึกษาสอนดี แต่ควบคุมห้องไม่ดี ไปพยายามหาเทคนิคซะนะคะ หา กระบวนการสอนเราดีแล้ว แต่เด็กไม่ฟังเลยอะกระบวนการที่เราคิดมาทั้งหมดก็จะไม่ได้ผล นะคะ แล้วก็กระบวนการสอนหรือกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยค่ะ ต้องอธิบายให้ละเอียดให้มันชัดเจน นะคะ แต่บางคนก็ยาวมีแต่น้ำนะคะ เอาจุดสำคัญออกมาใส่ไว้ในกิจกรรมการเรียนรู้ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้นะคะ จะได้ไม่ไม่ไม่ยากจนเกินไปนะคะ แต่ว่าต้องกิจกรรมนี้ต้องเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เคยบ่นว่าครูเขาว่าครูเขาอ่านอยู่หน้าห้อง ทุกคนก็ไม่เห็นสนใจ แต่พอเราไปสอนจริงๆเราก็ไปยืนอ่านอยู่หน้าห้อง มันใช่ไหมนะคะ มันใช่ไหมถามตัวเองก่อน ถ้ามันใช่อะไรก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้ว <laughs> กระบวนการประเมินผลนะคะ ให้ครอบคลุมกับข้อสอง จุดประสงค์การเรียนรู้อะค่ะ มีอะไรบ้าง การประเมินผลต้องครบถ้วนทั้งหมด นะคะ ให้สอดคล้อง นะคะ ตรงนี้เนาะ เห็นไหมว่ามันจะมีความเชื่อมโยงกันอยู่ นะคะ แหล่งการเรียนรู้หรือสื่อการเรียนรู้นะคะ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนจากที่เราวิเคราะห์ ข้อสี่มาต้องมีอะไรบ้างนะคะ เขียนบอกไว้ในแผนนะคะ นี่คือขั้นตอนหกขั้นในการที่จะวิเคราะห์ บางคนบอกว่าหนูวิเคราะห์อยู่ค่ะ แผนเลยไม่เสร็จไม่จริงนะ คนที่วิเคราะห์เราต้องเริ่มเขียนเลยนะคะ แล้วก็ต้องวิเคราะห์